ครับผมสวัสดีครับอยู่กับเกษตรแดนใต้เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มา อัปเดตทุเรียนของเรานะครับ หลังจากการที่ เราได้รดน้ำ ผ่านช่วงแล้งมาพักใหญ่นะครับ ก็มาดูกันว่า เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะถือโอกาสวันนี้ก็จะ โรยปุ๋ย เล็กน้อยนะครับ เพื่อเสริม ให้เขาได้เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วต่อไปนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ ยอดใหม่นะครับ ยอดใหม่เพสลาดนะครับ ยอดเดิมก็ ใบเดิมก็น่าจะทิ้งใบไปแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับใบเหลืองๆนี่ครับ วันนี้ก็ มาโรยปุ๋ยนิดนึงด้วยนะครับ เพื่อนๆโรยห่างๆนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะต้นเรามันยังไม่ใหญ่นะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นซ่อมนะครับ ต้นนี้ก็ ต้นอายุประมาณปีกว่านะครับ เราโรยปุ๋ยให้นิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องมากนะครับ เดี๋ยว อาจจะเค็มปุ๋ยได้นะครับ เราโรยพอบางๆ ให้พอเขาได้รับกลิ่นปุ๋ยครับ เป็นไงครับ นี่ ยอดกำลังแตกเลยนะครับ สวยนะครับวันนี้ครับ มาดูต้นต่อไปของเรากันเลยนะครับ นี่ครับ ยอดพุ่งกระจายนะครับ แต่ว่าเราก็จะมาเสริมปุ๋ยให้นะครับเพราะว่า ได้รอบในการใส่ปุ๋ยนะครับ หลังจากการใส่เมื่อ เดือนที่แล้วนะครับ ขนาดนี้ก็ฝนก็กำลังตกด้วยนะครับ เวลาเราใส่ปุ๋ยนะครับ เราโรยรอบทรงพุ่มนะครับ อย่าโรยข้างในนะครับ เพื่อเป็นการล่อปุ๋ยนะครับ ผลมาแล้วนะครับ